ป่ะ จริงเหรอ ไม่ได้ใช่ไหมฮะแล้วแต่ผมเหรอเอาอีกใช่ป่ะเอาอีกนะครับผมเอาอีกนะฮะ เวลาอยู่อีกเยอะครับเหลืออีกหลายชั่วโมงนะฮะก็ คุยไปนานๆนะครับผม พูดอื่นไม่ต้องตกใจนะครับผมเราพูดเล่นนะครับผม ได้ ก็ดีใจมากขออนุญาตพูดความรู้สึกกับคนที่นี่แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆที่มาเจอกันแล้วก็วันนี้อยู่ที่บูธเมืองไทยประกันชีวิตนะครับผมแล้วก็บอกเลยว่าที่นี่ถ้าคุณมาเป็นสมาชิกกับเราจะบอกเลยว่าที่เนี่ยกิจกรรมเยอะมากๆบางทีอาจจะได้มีโอกาสได้เจอผมตามงานต่างๆหรือว่าตามกิจกรรมต่างๆก็เป็นไปได้นะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ ขอบคุณมากทุกคนที่แบบมาร้องเพลงด้วยกันนะครับผมแล้วก็มา รอผมตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย ฮะ ห้างเปิดเหรอครับโอ้โหมาทำเอามาดูอะไรก่อนใช่ไหมฮะน่ารักมากอ๋อขอบคุณมากให้เซ็นให้ใช่ไหมหนังสือลิสต์ให้ผมเซ็นให้ สุดยอดเลยฮะโอ้ไม่ได้ให้ด้วยโอ้โหน่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะครับผม เอาปากกาคืนด้วยครับ ครับผม ตรงหน้าผากเลยฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเลอะเทอะนะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ เซ็นด้วยครับโอ้สบายแล้วเรา ระหว่างเซ็นไปร้องเพลงไปดีกว่าเนาะ เพลงต่อไปขออนุญาตร้องเพลงของผมเองนะฮะเป็นเพลงที่ ผมเคยเล่นละครเรื่องหนึ่ง เรื่องแรกในชีวิตเรื่องอะไร เรือนแพ เฮ้ยรู้จักด้วยเหรอเรื่องนี้ ไม่น่าเชื่อ นะครับว่าจะมีคนดูเรื่องนี้นะครับผมก็เป็นละครเรื่องแรกของผมที่เล่นกับพี่โตโน่แล้วก็มีผมแล้วก็มีพี่สนนะครับก็เพลงนี้ครับเป็นเพลงที่ผมชอบมากอีกหนึ่งเพลงในชีวิตนะครับชื่อเพลงว่าข้างๆหัวใจนะครับผม ขอบคุณมากครับ พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉันแสดงของป่ะไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเธอให้ กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา
หากไม่คิดนั้นลำบากหากยังไกล แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกินพร้อมกันแล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอชอบขอเสียงหน่อยครับผม ขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้กันละกัน ก็วันนี้ที่มาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดาว่าเรานั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับฐานะอย่างนี้ หากไม่คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ พร้อมๆกันแล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม แม้เธอจะมองกัน ฉันรัก ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ เพียงรักเธอ รักทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณครับ กาใครครับ
โอ้โห